เรื่องเล่าคนคุก ตอน ณัฐแพะในคนดีฆาตกรรมอำพราง เรื่องราวของผมเริ่มต้นขึ้นในวันที่ท้องฟ้าดูสดใสเป็นพิเศษ ผมชื่อณัฐชายหนุ่มอายุ 25 ปี ที่กำลังจะก้าวไปสู่จุดสูงสุดในหน้าที่การงาน ในฐานะวิศวกรซอฟต์แวร์อนาคตไกล ผมเพิ่งปิดโปรเจกต์สำคัญที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของบริษัทไปตลอดกาล แต่แล้วโลกทั้งใบของผมก็ต้องพังทลายลงในพริบตา เมื่อมีตำรวจกลุ่มหนึ่งบุกมาที่อพาร์ตเมนต์พร้อมหมายจับในข้อหาฆาตกรรมอำพราง ก่อนที่ผมจะเข้าคุก ชีวิตของผมเคยเป็นเหมือนเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ผมกับพัดเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยร่วมกัน สร้างบริษัทซอฟต์แวร์เล็กๆ ขึ้นมาด้วยกัน เราเป็นหุ้นส่วนที่รู้ใจกันที่สุด ผมรับผิดชอบงานด้านเทคนิค ส่วนพัดดูแลด้านการตลาดและลูกค้า ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้สวย จนกระทั่งบริษัทเติบโตและมีนักลงทุนเข้ามา ชื่อของพัดเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ในขณะที่ชื่อของผมยังคงเป็นเพียงเงาที่อยู่เบื้องหลัง ความสัมพันธ์ของเราเริ่มมีรอยร้าว เมื่อภวิน วิศวกรซอฟต์แวร์รุ่นน้องที่เพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่นาน เริ่มเข้ามาแทรกกลาง ภวินเป็นคนทะเยอทะยานและเจ้าเล่ห์ เขาคอยยุยงให้พัดเชื่อว่าโปรเจกต์ของผมล่าช้าเกินไป และเริ่มแอบนำไอเดียของผมไปเสนอให้กับนักลงทุนลับหลัง ผมจับได้ว่าภวินกำลังจะขโมยโปรเจกต์ของผมไปทำให้เสร็จสมบูรณ์ เพื่อรับเครดิตทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว ในคืนที่เกิดเหตุ ผมนัดพัดไปคุยกันที่ออฟฟิศเพื่อเปิดอกคุยเรื่องนี้ ผมโกรธมากและเสียงดังใส่พัดที่ดูเหมือนจะไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูด ผมรู้สึกเหมือนโดนหักหลัง มิตรภาพของเราขาดสะบั้นลงในคืนนั้น ผมเดินออกมาจากออฟฟิศด้วยความผิดหวัง ไม่คิดเลยว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้คุยกัน รุ่งเช้า ข่าวการเสียชีวิตของพัดก็แพร่สะพัด พัดถูกพบเป็นศพในออฟฟิศตัวเอง โดยมีร่องรอยการต่อสู้ และสิ่งที่ทำให้ผมตกเป็นผู้ต้องสงสัยคือ จดหมายข่มขู่ที่ผมเขียนให้พัดในคืนนั้น เพื่อระบายอารมณ์ ซึ่งผมไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเขาจริงๆ แต่จดหมายฉบับนั้นถูกนำไปปลอมแปลงเพื่อใช้เป็นหลักฐานมัดตัวผม วันที่ศาลตัดสิน ผมได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต ผมถูกส่งตัวไปยังเรือนจำกลางคลองไผ่ ที่ซึ่งชีวิตของผมกำลังจะเริ่มต้นใหม่ในฐานะนักโทษชายหมายเลข 127 เมื่อรถบรรทุกผู้ต้องขังที่ผมโดยสารมา พร้อมกับเสียงสะท้อนของโซ่ตรวนที่กระทบกัน หยุดลงตรงหน้าประตูเหล็กบานใหญ่ที่ปิดทึบเหมือนปากของอสูร ผมถูกผลักลงจากรถ และถูกเดินนำเข้าไปยังห้องรับนักโทษ ผมถูกโกนหัว โดนถอดเสื้อผ้า และใส่ชุดนักโทษสีน้ำตาลหม่น พร้อมป้ายชื่อที่อก นักโทษชายณัฐ ภัทรพงศ์และหมายเลขประจำตัว 127 ความเป็นมนุษย์ของผมถูกริบไปทั้งหมดในชั่วพริบตา ผมกลายเป็นเพียงตัวเลขตัวหนึ่งในเรือนจำ ในวันแรกที่มาถึง ผมต้องเผชิญหน้ากับสายตาที่ว่างเปล่าของเหล่านักโทษคนอื่นๆ ในนั้นมีทั้งนักโทษชั้นดีที่ทำงานอย่างขยันขันแข็ง และนักโทษอันธพาลที่พร้อมจะทำร้ายผู้อื่นเพื่อความอยู่รอด ผมได้รู้จักกับลุงสม ชายชรานักโทษคดีเก่าที่เคยเป็นครูสอนศิลปะ ลุงสมมีท่าทางที่เงียบขรึม และเหมือนจะมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวผม และไอติ่ง นักเลงประจำแดนที่มีรอยสักเต็มตัว และคอยจ้องจะหาเรื่องผมอยู่ตลอด ผมพยายามทำตัวให้กลมกลืนที่สุด แต่ความอ่อนแอที่แสดงออกมาทำให้ผมตกเป็นเป้าหมายทันที ในคืนแรก ผมถูกไอติ่งและพรรคพวกทำร้ายร่างกาย และขโมยของใช้ส่วนตัวไป ผมถูกชกเข้าที่ท้องและถูกเหยียบซ้ำจนจุก ลุงสมเข้ามาช่วยผมเอาไว้ ไอ้หนูเอ๋ย ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคนดีโง่ๆ แต่เป็นที่ของคนฉลาดที่รู้จักป้องกันตัวเอง ลุงสมบอกกับผมในขณะที่ผมกำลังเจ็บปวด ผมเริ่มเรียนรู้วิธีการปรับตัว จากคนที่เคยมีชีวิตอยู่แต่ในโลกของคอมพิวเตอร์และรหัสโปรแกรม ตอนนี้ผมต้องเรียนรู้ที่จะใช้กำลังและไหวพริบ เพื่อเอาตัวรอดในแต่ละวัน ผมต้องทำงานหนักในโรงงานเย็บผ้าจนมือพอง เพื่อแลกกับอาหารและของใช้จำเป็น ผมใช้เวลาที่เหลือทั้งหมดในห้องสมุดของเรือนจำเพื่อศึกษาคดีของตัวเองอีกครั้ง รวมถึงอ่านหนังสือเกี่ยวกับกฎหมายและคดีอาญาอื่นๆ ผมเริ่มเรียนรู้การใช้ชีวิตในแบบที่นักโทษจริงๆ เขาทำกัน ผมได้รับอนุญาตให้ช่วยเจ้าหน้าที่เรือนจำพัฒนาระบบข้อมูลนักโทษ ผมใช้โอกาสนี้อย่างเต็มที่เพื่อเข้าถึงข้อมูลที่ผมไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น ผมเริ่มต้นจากการสืบค้นข้อมูลในฐานะนักพัฒนาโปรแกรม ไม่ใช่ในฐานะนักโทษ ผมพบความผิดปกติในรายงานชันสูตรศพของพัด รอยบาดแผลที่แขนซ้ายของพัดถูกระบุว่าเป็นรอยที่เกิดจากเล็บ แต่ผมกลับพบว่ารอยเหล่านั้นมีลักษณะคล้ายกับรอยขูดขีดของวัตถุมีคมบางอย่าง ผมยังพบว่าในวันเกิดเหตุมีพยานรายหนึ่งที่ถูกปิดปากเงียบ และถูกย้ายออกนอกประเทศในเวลาต่อมาอย่างมีพิรุธ เบาะแสสำคัญที่สุดที่ผมพบ คือข้อมูลการใช้งานอินเทอร์เน็ตของภวิน เพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่ง ภวินเป็นคนฉลาดและมีปัญหากับพัดมานานเรื่องการแย่งตำแหน่ง แต่ภวินสร้างหลักฐานปลอมขึ้นมาอย่างแนบเนียน เพื่อโยนความผิดทั้งหมดมาให้ผม เขาทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองพ้นผิด และก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดแทนพัด ผมพบข้อมูลการซื้อวัตถุมีคมที่มีลักษณะตรงกับรอยแผลของพัด รวมถึงการจ้างวานนักปลอมแปลงเอกสารและลายมือ และที่สำคัญที่สุดคือ เบาะแสของการโอนเงินไปยังพยานที่ถูกปิดปากเงียบ ผมเริ่มวางแผนที่จะหลบหนีออกจากเรือนจำเพื่อไปหาหลักฐาน แต่ลุงสมเตือนสติผมว่านั่นไม่ใช่ทางออกที่ดี ถ้าแกหนีไป แกจะกลายเป็นผู้ร้ายที่หลบหนีคดี สิ่งที่แกควรทำคือสู้ในแบบที่แกถนัด ลุงสมพูด ลุงสมพาผมไปพบกับจ่าดำ เจ้าหน้าที่เรือนจำที่เคยเป็นเพื่อนกับลุงสม และเป็นคนดีมีคุณธรรม จ่าดำไม่เชื่อในความผิดของผมตั้งแต่แรก และพร้อมที่จะช่วยเหลือผมอย่างลับหลัง ผมตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากทนายอาคม ทนายความที่เคยช่วยผมในคดีนี้ ทนายอาคมยอมเข้ามาช่วยผมอีกครั้ง หลังจากที่ผมส่งข้อมูลที่ได้มาจากการสืบสวนภายในเรือนจำให้เขาไป จ่าดำช่วยผมส่งข้อมูลเหล่านี้ผ่านช่องทางลับไปให้ทนายอาคม ผมเริ่มวางแผนที่จะเปิดเผยความจริงทั้งหมด โดยใช้ความรู้ด้านไอทีที่ผมมี ผมร่วมมือกับลุงสมและเพื่อนนักโทษบางคน เพื่อรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม ผมใช้ความสามารถของผมในการเขียนโค้ด เพื่อสร้างโปรแกรมเล็กๆ ที่สามารถดึงข้อมูลที่ละเอียดอ่อนจากระบบของเรือนจำได้ และใช้โอกาสในช่วงที่ระบบถูกซ่อมบำรุง เพื่อเข้าไปในส่วนที่ไม่ได้รับอนุญาต ผมปลอมแปลงอีเมลถึงภวิน โดยใช้บัญชีอีเมลที่ถูกสร้างขึ้นอย่างแนบเนียน ผมส่งอีเมลไปหาภวินในนามของคนรู้จักที่ผมสร้างขึ้น โดยระบุว่าผมกำลังจะหลบหนีออกจากคุก และขอให้เขาไปพบที่ที่เกิดเหตุ เพื่อที่จะได้เคลียร์เรื่องนี้ให้จบ ภวินหลงกลและเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นอย่างไม่ลังเล ที่นั่นมีทนายอาคมและตำรวจบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินคดีของผม เตรียมตัวรออยู่แล้ว ในที่สุดหลักฐานทั้งหมดก็ถูกเปิดเผย ภวินถูกควบคุมตัวและถูกสอบสวนอย่างหนัก เมื่อจนมุมด้วยหลักฐานที่ผมรวบรวมไว้ ภวินยอมรับสารภาพต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ และผมก็ได้รับอิสรภาพในที่สุด ในวันที่ผมก้าวออกจากเรือนจำ ผมมองกลับไปที่กรงเหล็กที่เคยขังผมไว้เกือบ 5 ปี มันสอนให้ผมรู้จักกับความโหดร้ายของชีวิต และสอนให้ผมรู้จักคุณค่าของอิสรภาพ ผมเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยการเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ต้องขังที่ได้รับความอยุติธรรม ลุงสมจากโลกนี้ไปแล้ว แต่คำสอนของเขายังคงอยู่ในใจผมเสมอ ในโลกนี้มีทั้งคนที่ทำผิดจริง และคนที่เป็นแค่แพะรับบาป หน้าที่ของเราคือต้องยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง เรื่องราวของผมอาจจะดูเหมือนเป็นแค่เรื่องราวของคนที่รอดชีวิตจากคุก แต่สำหรับผมมันคือเรื่องราวของการกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งอย่างสมบูรณ์ ผมหวังว่าเรื่องราวของผมจะช่วยให้ใครหลายคนเห็นถึงความสำคัญของความยุติธรรมในสังคม และสอนให้เรารู้ว่า บางครั้งการสู้ด้วยสมองก็สำคัญกว่าการสู้ด้วยกำลังเสมอ